ต้นเบี้ยเศรษฐีอยู่ในกระถางนี้มาสักพักแล้วนะคะ วันนี้มาตัดแต่งทรงกัน ก่อนอื่นก็นี่เด็ดยอดเล็กๆที่อยู่ตรงโคนนะคะ เพื่อเราจะได้โชว์โคนสวยๆนะ และใช้กรรไกรคมๆและสะอาดตัดแต่งกิ่งที่มันยื่นๆออกมา เพื่อจะได้เป็นทรงสวยงามค่ะ กิ่งไหนที่ยาวดูเก้งก้าง เราก็ตัดทิ้งไปนะคะ เพื่อเขาจะได้มีทรงพุ่มที่สวยงาม ต้นนี้โชตั้งใจว่าจะทำเป็นบอนไซนะคะ โดยจะทำเป็นสไตล์รากเกาะหินนะคะ โชว์รากสวยๆ ต้นเบี้ยเศรษฐีหรือปะการังนะคะ เป็นไม้อวบน้ำที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวโชจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะไปดูคลิปแบบเต็มนะคะ สามารถไปชมย้อนหลังกันได้นะ มาดูตรงโคนต้นกัน ดินเริ่มพร่องนะคะ ทำให้รากเริ่มเปลือยเปล่า ก็เติมดินตรงโคนต้นเพื่อให้รากมีความชื้นและไม่แห้งจนเกินไปนะคะ แล้วนำไปวางไว้ที่เดิมเลย ซึ่งเป็นที่กลางแจ้งแต่มีสแลนกรองแสงนะคะ และนี่ หก อาทิตย์ผ่านไปรากเริ่มเจริญเติบโตยาวล้นออกมาก็ตัดแต่งกันนิดนึง และไว้เมื่อโชเจอกระถางที่เหมาะกับน้องต้นนี้ โชจะมาอัปเดตให้ได้ชมกัน คอยติดตามชมกันได้นะคะ